เฮ้ยขนมปัง
<chuckles> เรียบเลย <chuckles>
เฮ้ยคิวขนมปังคิว
ขนมปัง
เนี่ยขนมปังคิวคิวไหม
เออครับเออแบบ
เออขนมปังกูนั่นแหละ
เออเออ
เอามาดิเฮ้ยจะโยนไปไหนอะกูหยิบหยิบได้ป่าวะ
เออ
ขนมปังขนมปังไป
เฮ้ยหนูเอาทาตูดก๊อตดีกว่า โอ้โหนี่โห ทาตูดก๊อตได้ด้วย
<laughs>
ไอ้ก๊อตตูดได้กูไอ้ก๊อตทาตูดเด้อไอ้โลไอ้นั่นไอ้นั่นนั้นนั้นโหลดเสร็จยังเท่าไหร่ละ
อันหนึ่ง
สองกิกเองแป๊บเดียวไอ้สัส
เออ
ไม่ผมผมยังไม่ได้โหลด Xbox เลย กำลังโหลดน่ะ
อ๋อ
ได้ครับเอาเลยครับ
เล่นรอแม่งเลยแม่ตาหนึ่งเล่นรอแม่งเลยแม่ตาหนึ่ง
ได้นะครับรอรอก่อนก็ได้นะครับรอ
เอ้ยเฮ้ยอย่า
เล่นรอไปเลยไอเด็กเด็กมันเป็นเด็กไม่ดีต้องสั่งสอนสักครั้งหนึ่ง
อย่า อย่า
รอร้องอ่ะ
อย่า อย่า
เฮ้ยเป็นอะไรผมอยู่ในตู้ครับผมอยู่ในตู้ครับ
ผมอยู่
ไอ้
ผมอยู่ใน
บนหญ้า
รีด
ตู้ครับ
ครับผมอยู่บนหญ้า
ผมผมอยู่
ไอ้ลุงตู้ถ้าพี่คิวไม่ไม่ออกไปผมจะขอให้ลุงตู่อยู่อีกห้าปี
โอ้โอ้คิวออกแล้วคิว
เฮ้ยอย่าไอ้ก้อน
โอ้ย <laughs>
ไอ้ก้อนไม่ใช่ตัว
<laughs> ไม่นะ
ไอ้ก้อนไม่ใช่ตัว
อยู่ห้าปีคิวออกมาเอ้า
ก้อน ไอ้ก้อน ไอ้ไอ้นั่น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้นั่นดูอยู่ป่ะ
เอออะไรอ่ะ
เอาเหรอ
ไอ้ก้อนโดนกูไอ้ก้อนโดนกูเอาในแคปซูลไอ้ไอ้ก้อน
ปิดน้ำหมด
เออ
โดนกูเอาในแคปซูล
เอาเอา
ไอ้ก้อนโดนกูเอาต่อ ก้อนโดนกูเอาต่อโอ้ไอ้เหี้ยไอ้กูโอ้ไอ้ก้อน เออ
เออ
แอ็กมึงได้ถ่ายไปไหมเมื่อกี้มึงได้ถ่ายไปไหม
ถ่าย
เจ็บท้อง
ถ่ายเหรอ
ไอ้เกียวกูอยากตีซ้ำไอ้เหี้ย
เฮ้ย action
<laughs>
สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไฮไฟยูไอไฟคิว
ไอ้ไอ้ก้อนหลุดเลยมั้ยเฮ้ย high five high five ได้เว้ยเออ
เอเอเอ
high five เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลมี
เฮ้ยเกมมันเล่นได้แค่สามคนหนอไอ้สี่คนหนอ
สี่คนสี่คน
สี่คนไง
คนเราเพิ่งรู้ว่าตัวละครเราอุบาทขนาดนี้
ใช่ไงเหี้ย
<laughs> เพิ่งไม่ดูไม่ดูกระจกอะ
ส่องกระจกดูบ้างนะก๊อต
<laughs> นี่มาหยิบมาหยิบบัตรตรงนี้หยิบบัตรตรงนี้
อะไรเป็นหยิบหยิบหม้อหยิบหม้อ
เบบี้เรื่องเมื่อคืนก็แค่อ่อนยังค่ะ
หยิบบัตรแล้วก็เข้าไปข้างในกันเกียวตีด
บัตรอยู่ไหน
เฮ้ยมัน นี่กูแหลกกูแหลกไปเราไปไหนเราเอ้ยเราจะ surgery เนี่ยผ่าตัดผ่าตัดผ่าตัด
มาผ่าตัดผ่าตัดเฮียเนี่ย
เอ้ยตรงนี้ไอ้ยตรงนี้ศพพี่ตรงนี้ศพ
Diagnostic scanner to see what's ailing him.
เอ้ยไม่ใช่ศพสิ คนไข้คนไข้ไม่ใช่ศพ
คนไข้คนไข้มาแล้วดูว่าเขาเอา
เฮ้ยเอ้ากูดึงมาแล้ว
เอา ไอ้คิวไอ้คิ
<laughs>
ว
กูดึงมาแล้ว
เอา
เอาเอา
เอาเพิ่งเริ่มไอ้สัส
ไม่ได้
บ๊อบบ๊อบต้องไม่ตาย
มันก็จะตายเฮียไอ้เตอร์เอา
บ๊อบต้องไม่ตายนะบ๊อบอุ้ยบ๊อบ
เอาเอาไอ้คิว ไอ้เตอร์จะตายแล้วเนี่ยเฮียเออเออ
เอ้า บ๊อบต้องไม่ตายบ๊อบบ๊อบต้องไม่ตาย
ดึงควยแม่งเลยเฮีย
บ๊อบต้องไม่ตาย บ๊อบต้องห้ามตาย
พี่พี่พี่ต่อ
โอ้โห เอ้า
ตายบ๊อบตาย
โอ เวอร์ กูไปดึงแขนแม่ง
ไอ้นี่แพ้ดิพายพีเหรอ
เอาชนะเหรอ
อ้าวแพ้เมื่อ
ไม่
ชนะ
กี้เรา
ไม่ไม่แพ้
เหรอ
เมื่อกี้เราฆ่าแม่งไอ้เหี้ย
เราแพ้เราแพ้ เราแพ้เราแพ้
เราดึงซี่โครงมันออกมาเมื่อกี้
หรือว่าเป้าหมายคือทำให้เขาตาย
ไอ้สัตว์อะไรวะ
เตียงเราเตียงก็มาเผื่อด้วยนะเราเอามานอน
เอา
โอเค ไอสัตว์ไอเหี้ยเอ้ย
เอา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 
ไอ้กอด
มึงจะนอนเลยเหรอ
กูโยนกูโยน
กูหาบัตรไอ้นั่นก่อนเนี่ย
เฮ้ยไอ้กอดไอ้เหี้ยไปดึงขาทำไม ไอ้กอดต่อค่ะเฮ้ยเลือดเลือดไหลไอ้กอดเลือดไหล ไอ้กอด ไอ้เหี้ยกอด
เจอใจแล้วคิว
เอาตอนไงตอนไงเอาตอนไงช่วยเขาเร็วช่วยเขาเร็ว
ไอ้เหี้ยแอ๊กไอ้กอดไอ้แม่งจะตายแล้ว
เอา
ไอ้จะไอ้ก๊อตมึงไปดึงขาไอ้ก๊อตไปดึงขา
เริ่มเหลือหนึ่งพันเอง
ห่างขาให้เขาเมื่อกี้มันนอนไม่สบาย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูดึงกูดึงนี่ให้
อย่าดึงเออ
เฮ้ยเอา
ไอ้เชี่ยจะตายแล้ว
ดึงหัวแล้วเสียบใหม่อะไรเนี่ย
ฮัลโหลสมองเขาอยู่ผิดที่อ่ะ
ไม่ไม่ต้องไปสนใจสมองเขาหรอกไอ้ก๊อต
สมองเขาอยู่ผิดที่
ผ่าตัดอ่ะ
มันไม่ใช่สมองมันเคยนั่น
ไอ้เหี้ยเออ
มันเคยไอ้ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรนะที่มันกินอาหารเข้าไปอ่ะไอ้เหี้ย
คนตีที่หมาย
อ่า
อินเทสตีนนะเออ
ขาเขาอ่ะ
มียาชา
ตายแล้ว
ไอ้เชี่ยก๊อต
เอา
ไอ้ซอมบี้
เราไม่ได้ดึงแขน
เฮ้ยกดกดกดนี่ไง
แขนมันหลุดเอง
เอ๊ะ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 ฉีดวัคซีนเอาไป
ไปฉีดเพื่อนกัน
เออ
เข็มสองเข็มสองเข็มสอง
เอ้ยเข็มสองเข็มเข็มหนึ่งเข็มสองพร้อมกันเนี่ยเป็นไง
ไฟเซอร์ไปไฟเซอร์ไป ไฟเซอร์เฮ้ยมึงทำอะไรกันนะ
ไฟเซอร์เข็มหนึ่งเข็มสองพร้อมกันไอ้สัตว์ เข็มสามด้วยอ่ะเข็มสามด้วยอ่ะ
ตัวเองแม่งเลยแล้วกัน
เอ้ยตายพอดี
เออเนี่ยมันเป็นอมตะแล้วมันไปคุยไม่เป็นแล้วไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อเฮ้ยแขนหลุดฮัลโหลมึงทำให้มึงฉีดนี่แขนหลุดวะ
แค่ตัด นี่ไอ้เหี้ยมีมีที่ตัดแล้วคิวมานี่
ไอ้ก๊อต
นี่กูมีที่ตัดแล้วไอ้สัตว์
อันนึงแขนใส่ไม่ได้
แต่ในใจเองคือปล่อยคือปล่อยคือปล่อยโอเค
โอ้โหเลือดเหลือกระปิ๊ดเดียวเอง
เอาเอาสิ่งแดงหลอดแดงมาดิหลอดแดงมามามาเสีย
หลอดแดงหลอดแดงหลอดแดงแล้วกูหยิบจากพื้นเลยนะ
อะไรจะผ่าตัดหัวใจใช่ปะเอามีดมา
ใช่ใช่ใช่มีค้อนไหมมีค้อนไหม
ฉีดตีนฉีด
มีอะไรหนักๆไหม
ตีน ฉีดตีนฉีดตีน
คอนเปิดเลยใช้มือ
เออก็เสียวก็เสียว
เหี้ยพวกเรามาเป็นหมอได้ไงวะ
จบหลักสูตรออนไลน์เนี่ย
นี่ไงนี่ไงมีของหนักนี่ไงทุบทุบทุบซี่โครง เอาแขนเอาแขน
เฮ้ย
แขน
แขน แขนมึงอ่อนจังเลยวะบ๊อบ
ไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้เหี้ยกูเปิด
โอ้ เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไรเอากูเอานี่แล้วไอ้เหี้ยทุบทุบทุบซี่โครง
เปิดขวดน้ำไม่ได้
เฮ้ยไม่ไม่มีดมีดผ่าซี่โครงอยู่ไหน
ไม่มันมันไม่รู้อยู่ไหนสัตว์อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยแตกแล้วแตกแล้วซี่โครงแตกแล้วซี่โครงแตกแล้ว
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย โอ้พ่อมึง
แตกแล้วเนี่ย เนี่ยเออเออ
ตาดเลยแหละ โอ้โห
เออ
เอาแขนแขนแขน
ยุ เอาแขนอยู่แล้วจะตายแล้วตาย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 ก่อนตายแล้วไอ้เหี้ยลาก่อนเลยบ๊อบกูดึงหัวบ๊อบด้วย
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตเสียบเสียบเสียบไอ้ก๊อต
เรียบร้อยไม่น่ารอดละ
กูดึงหัวบ๊อบด้วย
ไอ้ก๊อตไม่ แขนมันอ่อนจังวะ
นี่กูหยิบหัวบ๊อบมาด้วยนะ
เมื่อกี้กินเป๊ปซี่อะ
เอาดีๆได้ไหมฮะ
แล้วก็
ก็จะเอาดีๆ
เอาดีๆได้ไหม
พุ่งเลย
แต่แขนมันอ่อนเกินเลยไอ้คิว
พยายามอยู่พยายามอยู่
แขนมันอ่อนชิบหายอ่ะเนี่ยห้อง
ทำได้คาโล แล้วมึงจะหยิบตุ๊กตาไปทำไม
เอามากอดไงให้เขากอดกอดเขาตาย
เฮ้ยมึงติดบ๊อบนั่นน่ะ ออกมา
เกียวเกียวเกียวเนี่ยเนี่ยห้องมันก็อ้าวมึงเหยียบบ๊อบเลย
กระโดด กระโดดนะ เออ
เกี่ยวมาเนี่ยไอ้คิว
อย่ากางแขนนะอย่ากางแขนนะ
อุปกรณ์อยู่นี่ไม่เนี่ยไอ้ก๊อตมีคอแล้วไม่ใช่เหรอ
เพราะว่ามันคือซาเวจ
เอามาเอาขวามันนี่หว่า
<laughs> เฮ้ยพ่อมึงอ่ะเดี๋ยวแขนขาด
เอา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  อะไรวะนะเอเลี่ยนนะ
โอ้ยบ๊อบ
หืม
เฮ้ยกูเอาอะไรมา
ไอ้เหี้ยปอดหลุดปอดหลุดปอดปอดหลุดไปอันหนึ่งปอดหลุดไปอันหนึ่ง
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว แล้ว
ไอ้หยิบหัวใจหยิบหัวใจแล้วเห็นหัวใจเนี่ยหยิบหยิบหยิบหัวใจ
เออเรื่อง มันมันต้องเอาซี่โครงออกให้หมด
นั่นไม่ใช่หัวใจไอ้สัตว์มันจะตายแล้วไอ้สัตว์ดูเลือดไม่มีใครดูเลือดไม่ใครดูเลือดมั่ง
โอ้โห เหี้ยของจริงตายแล้วเนี่ย
มีใครดูเลือดมั่งไปดูเลือดให้หน่อย
เลื่อนเลื่อนเลื่อนมัน
กูจะหยิบหัวใจไอ้สัตว์
เฮ้ยดูตรงไหนวะ
เอ้ยเลื่อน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 เยอะเลยฮัลโหล
เอาไปดึงไปดึงเข็มไฟเซอร์มาดิ
เฮ้ยไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมันมันยิงยาช้าหน่อยดิ
ออกมาไอ้สัตว์อู้อู้หัวใจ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 หลุดแล้วหัวใจหลุดแล้ว
เอ้าหัวใจหายไปไหนอะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ปะเนี่ยหัวใจไม่ได้ไงหัวใจไปอยู่หัวใจหัวใจบ๊อบอยู่นี่
เนี่ยเนี่ยเอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ต่อซี่โครงก่อนโอ้โหซี่โครงแม่งหลุด
หัวใจมาอยู่ไหนอยากใส่หัวใจใหม่อะแอ๊ก
เดี๋ยวใจใหม่นี่ไงมันต้องหัวใจกลับไปแรกเอาหัวใจมาดิเร็ว
I'm sure it is, but secret projects on your own time, please.
เร็ว
ต้องกดเนี่ยเหรอ
อ๋อกดดึงดึงเชี่ยนี่สัตว์
ใจอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจแล้วเดี๋ยวใจแล้ว
แอ๊กอยากใส่อ่ะเฮ้ยมีแขนเทียมด้วย
เออ มา เงียบ
A very fine thoracic surgery, and he still has all his limbs.
เอา เสร็จแล้วเหรอ
ใส่ไม่ตรง
Excellent.
ไม่ต้องตรง ให้ <laughs> มันเต้นอย่างนั้นเลยเยี่ยม
โอ้ คอมพีทเฉย
<laughs>
ไม่รอสนิทเลยลำไส้ยังไม่อยู่กับ
<laughs> ยั ง
อะไรอะไรอ่ะอยากได้
ที่เลย
เอ เอ อ่ะอยากได้ เอ บวกบวกอ่ะมันมันต้องให้เลือดลดน้อยเท่าไหร่
ห้ามต่ำกว่าเจ็ดร้อยไอ้ห้ามห้ามลดเลือดเจ็ดร้อยอะเจ็ดร้อยมิลลิลิตรอะ
โอ้โห
เอ้ยใครก็ได้เติมเลือดแล้วเดี๋ยวเราไปหยิบไอ้นี่เอง
ไม่อย่างแรกเคยฉีดยาชาเว้ย ทุบแรงๆก็
ชิปชิป
ไหนวะ
เอาแรงเกินไอ้
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาลดเลือดไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแพ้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 ไม่ได้
แขนแขน แพ้แพ้ไม่ได้ไม่ได้
หน้าแม่งดิ เออเออ
<laughs> ด่านสองกันมา
ในด่านสองเป็นไง
ด่านสอง
โอ้
สร้างบ๊อบ
คิวคิวกำลังใจอะไรกำลังใจอะไร
เราสร้างบ๊อบเหรอ
กำลังใจ Build Better Bob เฮ้ยไอ้ก๊อตไอ้เหี้ยแขนติด <laughs> ไอ้ก๊อต
<laughs> ไอ้ทำไมบ๊อบทำไมก๊อตบินวะ
เฮ้ยทำไมก๊อตเป็นงั้นน่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรเกิดขึ้น
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อมันอยู่ในของกู ไอ้ก๊อตไปเร็วๆเตรียมตัวปักตรงหามันนะ
ก็ไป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  โอเคโอเค
กูจะดึงนะหนึ่ง
แขนไม่มาส่งวะแขนบ๊อบอะ
ไปหนึ่งนะหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนั้นก็เออคุย
ทันปะ โอ้โหเฮียเลือดไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพ้แพ้แพ้หาเลือดโอ้โหแอ๊กเฮียมึงดูเลือดมึงดูเลือดมึงดูเลือด
โอ้ก็เอาสีแดงมามาเสียบดิ
แรงกำลังกำลังไปเอาไปหามาเสียบช่วยช่วยกูเสียบหน่อย
ขาซ้ายออกเร็วๆเร็วๆขาเล็กตายแล้ว
ขาซ้ายโอเคโอเคโอเคเตรียมตัวคิวเตรียมตัว
เอาเลยเอาเลยดึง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 
ฮะ
โอเค
เยี่ยม
โอเคไปขาหนึ่งเดี๋ยว
โอเคโอเคเรื่องมีอยู่เรื่องมีอยู่เยี่ยม
ต่อยกล้องต่อยกล้อง
โอ้ยเคียนขนมปังให้บ๊อบกิน
โอ้เรากัดเรากดขาบ๊อบมาสามวันอะ
เออ มันต่ออย่างนี้ได้เปล่าวะคิว ได้อะ
คืออะไรอ่ะ
มึงดูแขนแม่งดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแอ๊กมึงคิดอะไรอยู่
หัวเนี่ยบ๊อบเอาขาใหม่ไป ขาใหม่ไป
เฮ้ยคิวคิว
ฮะอะไรอะไร
นี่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 
เติมเลือดเฮ้ย
เหี้ยก๊อฟมึงดูแขนดิ
ถอดลำไส้ออกอ่ะเฮ้ยลำไส้หาย
กูถอดกูถอดเองกูถอดเอง
นี่ลำไส้ไปใส่
ไอ้เหี้ยเป็ดไอ้จ้า
คือเขาให้เปลี่ยนแค่สายแขนแขนหรือเปล่าแต่เราไปเปลี่ยน
เออเปลี่ยนให้เราให้เขาให้เปลี่ยนแค่แขนเว้ย
เออแล้วเราไปเปลี่ยนขาด้วยเพราะเรา ปัญญาอ่อน
มึงดูจากมุมนี้ดิไอ้คิว
ไหน
ตัวอะไรไม่รู้
โอ้โหไอ้เหี้ย
ให้บ๊อบ
เฮ้ยคิวคิวคิวเอานี้ไปคิวคิว
เฮ้ยเล่นบอลให้บ๊อบอื้อ
เฮ้ยถอยสิกล่องอยู่นี่
<laughs> โอ้แต่กล่องมันจะขยายขนาดนี้มันจะได้หรอรู้เหมือนลูกบาสนั่นแหละ
ส่งส่งบอลมาเอาไว้กล่อง
เออ พี่กูจะดังอยู่แล้วกูจะดังกูจะดัง
เอากล่องไป บ๊อบ ช่วยเราแล้วเนี่ย
เฮ้ยคิว
อันนี้ไงอันนี้เฮ้ยนี่ไง
ไอ้
เฮ้ยกล่องนี้ก็ได้
เออเข้าไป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 ปล่อย
ไปไอ้เหี้ย
ปล่อยดิโอ้
โหลทุกคนถอยถอยถอย
ปล่อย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 มือปล่อยมือ
เอาดิ
เข้าไปสิเด็ก
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะอันนี้อันนี้ได้กว่าอันนี้ได้กว่าอันนี้ได้กว่าดู
เอาเร็วเร็วเร็วเออเออนั่นกล่องเล็กได้ได้ได้อันนั้นได้ แม่งเข้าละปล่อยไหมปล่อยไปตายตายไปพระบ๊อบ
อ้า เออบ๊อบมึงตายตายไปเลย
ตายไปเลย
เฮียแล้วมึงใครแม่งทำอย่างนี้
แม่งโรงพยาบาลขาแม่ง
ปล่อยเออเอาพัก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 
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ย เอาไปดิไอ้ก๊อฟ
อ้า
<laughs>
เอาไง
ยังหรอก ไอซ์สามารถไอซ์สามารถจัดการ
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่เอาได้แล้วโอ้โห
ทุกอย่าง
เป็นยังไงกูทำให้ไอ้สัส
มาครับบ๊อบยินดีกับแขนใหม่ครับ
เอาแขนเทียมเอาแขนเก่ามาใส่แขนเก่าใส่นี่แขนเก่าใส่นี่ เอาเอาถอดแล้วเหรอเอาแป๊บนึง
ใครเอาขา ใครเอาขาใส่แขน
เอาบอทซอปเปอร์มาก่อนนี่เหี้ยเลือด
ใคร สารภาพบาปมาใครเอาขาใส่แขน
ไอแอคชั่นไงเฮีย
ใครสัตว์กูไม่เคย
ขาขาออกมาเร็วขาออกขาออก
เอ้ยเร็ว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 เอ้ยบ๊อบไปแล้ว
เออ
Progress of our surgical revolution.
ลาก่อนบ๊อบ โอเค
เยี่ยมไอสัตว์คำพีร์เลย
เลยทุกคนเราทำงานได้ดีครับไอคิวคิวอะไรจะดมตูดเราเหรอนะ
เฮียแม่ง แม่งยาก ใช่
โอ้โหทุกคนเราทำงานดีนะรอบนี้คือถือว่าเราหมอดีมาก
ทำงานดีทำงานดี แล้วต่อไปด่านต่อไปกูจะลองอะไรบางอย่าง
ไปเป็นงาน ภูมิใจกับตัวเองว่าเดี๋ยวไม่เรียนไม่เรียนแล้วสายอังกฤษอังกฤษ
อืมไม่เห็นอังกฤษมั้งอังกฤษกากเฮียอังกฤษไม่สำคัญหรอก
ไปต่อ ไปเป็นหมอดีกว่าเดี๋ยวเราไปกลับเรียนม สี่ ใหม่
จริง
เออเป็นหมอละเจอเจออาชีพที่ชอบละ
Let's go Let's go man
เฮ้ยเฮ้ยฮอทดอกเฮีย เอากูหยิบจานมาไหมวะ
มีกินแอปเปิ้ล
เฮ้ยเราเราพิมพ์สั่งพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนไอ้บ๊อบ
มัสตาร์ดมัสตาร์ด
นี่นี่รูนี้รูนี้ไปแล้ว
กูจะมัสตาร์ดอีกคิว
ฮัลโหลเข้ามาเข้ามา
โกยโกยไงมัสตาร์ด
เดี๋ยวเราหยิบขาขวามานะเอาแขนขวามานะ
เกียวเกียว
เตรียมเตรียม
มัสตาร์ด
เกียว เตรียมตัวหยิบแขนแขนแขนมาใส่อะ
ว่า ไอ้สัตว์ไหนแขนอยู่ไหน
แขนแขนของมันเลย
Sorry to report that this area is not
ของ มันเลย
อ่ะหนึ่งสองสามไป
เอ้ยเอาเลยคิวใส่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 
ให้ใครจะหัว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด เติมเลือดเร็ว
เฮ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถแล้วเหรอเฮ้ยเอาแขนขึ้นแขนอยู่ไหนแขนมันใส่ดิ
เติมเลือดโอ้เติมเลือด
กูไม่เกี่ยว แขนอยู่ไหนคิว
เอาแขนไอ้แอ๊กจะตายแล้ว ไม่ทันไม่ทันตาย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 แขนอยู่ไหนใครเอาแขนไป
ไม่กูไม่
ผมผมผมเอาแขน
ไอ้ก๊อต
เอาไอ้ก้อน
ตายแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อนี่มันแขนซ้ายนี่ว่าไม่ใช่แขนขวาโอ้เอาแขนมาผิดด้าน
ก็ ก็ได้โอเค
เราตัดแขนดีๆไหมมันจะได้ไม่นั่นอ่ะเป็นชึกชัก
ใช่ไงมันมีที่ที่ตัดแขนอยู่เว้ย
ดีตัดแขนดีๆตัดแขนดี
ไอ้ไอ้ที่มันเป็นมีดไงที่เป็นนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอที่ตัดแขนละ
เออใช่ไงใช่ไง
ๆตัดแขนดี
เอามามามาคิวคิวมาหนึ่ง
เอากูจะหยิบมีดไอ้ห่า
นี่นี่นี่ทำอย่างงี้คิวทำอย่างงี้
ๆอ่ะตัดตัดยังตัดยังตัดยังเอ้ยแขนเดียวฮัลโหล
ตัดอยู่ตัดอยู่
เขาต้องการแขน
ไอ้เหี้ย
มาดีๆดิสัตว์ เออ
ตัดดิเอ้ยหยิบแขนขวาไอ้แขนขวาไม่แขนซ้ายใครเขาตัดแขนซ้ายนั่น
ไอ้แค่ตัดขาซ้ายไอ้เหี้ย
โอ้
บ๊อบ บ๊อบจะตายแล้วไอ้สัส
เพิ่มเลือดอยู่เพิ่มเลือดอยู่
ไอ้มึงไปเอาเพิ่มเลือดเร็ว
เพิ่มอยู่เพิ่มอยู่คิว
แขนแขน
อะไร มึงทำอะไร
แกเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยแก
อะไรขี่อยู่
แก
แอ๊ก ไอ้มาตามไอ้แค่ดิ
ไม่ใส่ไม่ทัน
มาตามไอ้แค่
ไปสารภาพมา
ไอ้ เอาดีๆ
กูจะใส่กูจะเอาขามาใส่หัว
ไอ้นะบ๊อบ
ทำไมแล้วไม่ดึงเลยวะ
ก็ดึงเลือดเลือดเยอะกว่าไงคิว
บ๊อบจะได้บ๊อบ บ๊อบแล้วไม่ฉีดยาชงยาชาเลยบ๊อบร้องโอยแล้วน่ะ
บ๊อบลองโอ้ยเหรอ
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
โอ้โหฉีดหลังจากหลังจากตัดแล้วเจ้า
หมอคุณภาพสูง
นั่นแหละหมอเถื่อน หมอเถื่อนเป็นอย่างเงี้ยแหละได้ไหมลองใส่ดีๆดิ
ใส่ที่ใส่ที่ใครใส่เป็นอ่ะ
เอาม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 าใส่ไปใส่ไป
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาแขนไปเก็บก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาขาขาดไอ้คิวสองข้างเลย
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วตัดตัดตัดแล้วตัดแล้วเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
โอ้โหรอดรอดโอเคโอเค
เปิดประตูซิสแมัช
เฮ้ยเลือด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 จะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว
เลือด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 เอามาอันนั้น
ปา stopper ปา stopper ปา stopper
เอาไปกูเอากูเลือดธรรมดา
กูหยิบไม่ได้กูหยิบไม่ได้เอ้ย
อ้าว
ครั้งนึงครั้งนึง
หยิบดิ
ปา stopper ปา stopper
หยิบดิอ้าว
ฮัลโหลขาขาขวา
เร็วเร็วอ้า
อ้าว อ้าว
I'm sorry to
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์ ใครไม่ทำขาขาดวะ
หมอทำในโรงพยาบาลนี้ครับโรงพยาบาลนี้ไม่ดีเลยครับอยู่ไปก็เสียวอดเปล่า
กูไม่ได้ทำขาขาดนะ
มันมีคนเดินชนแล้วขามันหลุดสองข้างเลยอะ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวจริง
ไอ้เหี้ย